สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 7 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงงานมหาปวารณามหาบิ๊กคลีนนิ่งค่ะ ซึ่งเช้านี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตสถานการณ์น้ำที่ยังท่วมภายในราชธานีอโศก แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจกันค่ะ ที่บริเวณหน้าเฮือนศูนย์นะคะ ซึ่งก็น้ำท่วมทั้งหมดเช่นกันค่ะ ทีมงานก็ได้ ตัดแต่งต้นไม้บางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำที่บริเวณหน้าเฮือนศูนย์ค่ะ ระดับน้ำก็ ลดประมาณนี้นะคะ น้ำยังท่วมอยู่ค่ะ นี่นะคะ ถ้ามองไปไกลๆ ถนนตรงศูนย์ก็คือทางไปโสเลเพิงกัน ยังท่วมอยู่นะคะ มีคนถามหาว่าชาวบ้านราชไปไหนนะมาแล้วไม่เจอ นี่ค่ะ เจอป้าแจ๋วป้าแจ๋วไปไหนคะเช้านี้ค่ะ
ต้องพอทำงานเสร็จก็กลับบ้าน
ไปทำอะไรคะที่บ้าน
ก็เอาข้าวไปกินที่บ้านค่ะ
แล้วก็ขัดถูด้วยเนาะ น้ำที่บ้านเป็นไงบ้างคะป้าแจ๋วตอนนี้
ใช่ น้ำที่บ้านก็ข้างบนนอนได้ดีแล้วค่ะ
ข้างล่างล่ะคะ
ข้างล่างยังเหลือเยอะ
<laughs> เยอะ
เยอะมากเลยเป็น เลยเอว
โอ้มีคนถามหาว่าโอ้ชาวบ้านราชไปไหนโอ้โหเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านราชช่วงเช้านะคะต้องกลับไป
ขัดบ้าน
ขัดบ้าน
ขัดกระจกที่เดี๋ยวเอาไม่ออก
<laughs> ค่ะ
กระจกบานเกล็ด
ค่ะ
ที่เราเคยอยู่กับเขาเราต้องไปช่วยเขา
อ๋อเราอยู่บ้านของที่ของส่วน
ไป ป้าบัวพรป้อมแก้วอ่ะเราก็ต้องไปช่วยเขาแต่เราอยู่บ้านสัมมาเราก็ทำได้เท่าแล้วเพื่อน
ค่ะ อ๋อทำหลายบ้านเลย
พึ่งตนเองได้หมด
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
พึ่งตนเองด้วยแล้วก็ช่วยเพื่อนบ้านด้วยที่เขาไม่ได้เข้ามา
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อขอบคุณค่ะป้าแจ๋วค่ะวันนี้ป้าแจ๋ว
ใช่ ค่ะสาธุค่ะ
ช่วงเช้านะคะชาวชุมชนก็จะลงเรือกันค่ะเพื่อที่จะไปขัดถูห้าสอที่บ้านกันนะคะ แล้วช่วงบ่ายเนาะหรือว่าหลังกินข้าวนะคะ ก็จะไปช่วยงานของส่วนกลางด้วย ไม่ต้องสงสัยนะคะเช้าๆชาวบ้านลาดหายไปไหนก็จะมีภารกิจสำหรับ ที่จะดูแลบ้านของส่วนตัวแล้วก็ส่วนกลางด้วยค่ะ โหมดเต็มเลยนะคะ
จะไปกับเรามั้ง
<laughs>
จะไปกับเราเหรอ ไปก็ไปเดี๋ยวไปปล่อยที่บ้านต้นไม้อ่ะ
ป้าแจ๋วต้นนี้ต้นอะไรอ่ะมันหักลงมาเนี่ย
ใจมันไปไม่ได้มันไม่มีที่ไป
มันมาจากไหนคะ
ใจมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอต้นตรงนี้เหรอ
ใช่
ต้นใหญ่เลยอ่ะลงเลย
เพราะว่าใจอันนี้นะข้างล่างมันเป็นอย่างเงี้ยหินอย่างเงี้ยเขาลงไม่ได้
อ๋อเลยขวางเลย
แต่บ้านสามมาเห็นไหมลงโหลง ลงจนลึกจนถึงหลังคาจนไม่มี บ้านหนึ่งอะทรายลงหมด
อืม
<laughs> แต่อันนี้เขาลงไม่ได้รากเขา เห็นไหม
โอ้งานใหญ่เลยเนาะเราจะไปลากกันไปไว้ตรงไหนต้องเอาใช้เครื่อง
รากเขาหลุด อะไรเจอเจออ่ะ
เพอร์มาคัลเจอร์
เออ
<laughs> แต่ว่าลากคนลากไม่ได้ต้องใช้เครื่องจักรลากรอให้น้ำลดหน่อย
ใช่ต้องปั่นต้องเลื่อยก่อน
ค่ะเดี๋ยวมีทีมงานค่ะทีมงานบุรุษแข็งแรง
โอ้ คือมาคาเจอร์เนี่ยโอ้โหได้ดีเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะทรายมันเป็นรากเป็นปุ๋ยใช่ไหมโอ้โห
ค่ะ มาป้าแจ้วไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความเสียหายที่ รอการบูรณะค่ะ
เรือลำนี้เรือลำนี้ก็รั่วดี
ภายในชุมชนก็จะมีอย่างนี้เยอะนะคะ ช่วงนี้บริเวณที่จอดเรือก็จะจอดแถวนี้กันนะคะเพราะว่า ยังจอดได้อยู่ค่ะ ป้าแจ้วบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ค่ะเนี่ย
มันก็ดีมีแดด
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณ
พอเย็นหน่อยก็ไม่เอาแล้วหนาว
<laughs>
สวรรค์ให้รวม
ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นด้วยนะคะ
อุบลน้ำใจคนไทยไหล
นี่นะคะบ้านร่านเมืองเรือค่ะ
น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล
ระดับน้ำบริเวณไปทางไปริมมูลนะคะสำหรับเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ ก็จะอยู่ที่
เมือง
ประมาณเลยบ้านป้าเต็มไปนิดเดียวค่ะ
ยินยน
ส่วนริมมูลนั้นก็น้ำยังท่วมอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้คือสวนทำกินค่ะ สวนทำกินก็คือสวนที่เราปลูกพืชผักไร้สารพิษ น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะ ยังปลูกอะไรไม่ได้ค่ะ ช่วงน้ำท่วมนะคะก็ได้ย้ายเรือ ที่ท่านอาจารย์หนึ่งเคยพักมาไว้บริเวณสวนทำกินด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำลดแล้วค่ะเราก็จะเห็นซาก พืชซากสัตว์จำนวนมากนะคะเพราะว่าพวกเราเองก็เป็นชาวกสิกรรมจริงๆ ปลูกต้นไม้กันเยอะค่ะ พอน้ำท่วมมาต้นไม้ก็ตายเรียบ <coughs> อ๋อป้าเต็มยังใช้เรืออยู่เหรอคะ
ฮะ
ยังท่วมเยอะอยู่เหรอคะข้างใน
ข้างใน มัน ลึกใช่ไหมเพราะว่ามันต่ำ
อ๋อลึกอยู่เหรอคะ
มันไม่
อ๋อนี่เท่าเข่าป้าเต็มเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าข้างในนี่มัน ถนนของเราจะสูงกว่า ในตัวบ้าน
อ
ทุกืพื้นที่เท่ากันหมด
ม
แล้วในระหว่างที่เราปลูกเนี่ย
หัวใจสดใสทุกคน
กรรมการไม่ให้โถม พอมาตอนหลัง บางคนเขาก็ ขอกรรมการ เขาก็มี ให้ถมเหมือนกันนิดหน่อย
ค่ะตอนนี้โอ้โหเหลือต้นอะไรป้าเต็มเหลือต้น
น่าจะมี
มีต้นใน
อโศกเนาะ
อโศกเนาะ
อโศกท่อ
ต้นอโศกไม่ตาย
ค่ะแล้วก็กระจง
อ๋อหูกระจงไม่ตาย
ไม่ตายนี่ไงสองต้นไงคุณอี
หูกระจงไม่ตาย
กระจงไม่ตายมะยมก็ไม่ตาย มะยมสองต้นนะอยู่ทั้งสองต้นเลย
ใช่ใช่เห็นต้นมะยมหลายที่เหมือนกันป้าเต็มไม่ตาย
ค่ะ ขนาดปลูกไม่ตั้งใจนะมะยมเพราะว่าไม่ค่อยชอบ
อโศกอินเดียก็ไม่ตาย
ค่ะ
อโศกต้นอโศกอินเดียไม่ตาย
ค่ะแล้วก็จำจุลี
แน่นอนค่ะต้น <chuckles>
แล้วก็ ต้นจาน แล้วก็ต้น อะไรอะ เขาเรียกอะไร
นี่นะคะต้นไม้ท้องถิ่นที่
ไม้ท้องถิ่นคือ
ไม่ตายค่ะ
ต้นนี้คือต้นอะไรเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
ต้น
ต้นที่มีฝักอ๋อไออินทนิลพว
อินทนิลไม่ใช่
ก ตะไอ ตะแบกพวกอะไรพวกนั้นอะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้นไหนป้า
มันจะเป็นดอกเหลืองๆเหมือนกันเขาจะเรียกว่า
ดอกเหลือง
ต้นอะไร อเดรู้ไหมต้นอะไร
ๆดอก ต้นคูณเหรอไม่ใช่หรอกคูณตาย
คูณใช่ใช่ใช่คูณ
เอ้าคูณมันไม่ตายเหรอ
อ้าวไม่ตายไม่ตาย
อ๋อธรรมดาคูณ
คูณนี่คือไม้ท้องถิ่นใช่ไหมอ่ะ
ไม่คูณเหรอ
ไม้ท้องถิ่นของบ้านลาด น่าจะใช่ค่ะแล้วก็
เพราะคูณธรรมดาตาย
ตะแบกก็จะอยู่ทน
ตะแบกตาลแน่นอนเลยเนาะ
เออ
แต่กล้วยตายเรียบ <chuckles>
ทีนี้ หลังจากที่เรียบไปแล้วเนี่ยเราควรจะปลูกอะไรที่มันไม่เรียบอ่ะ
โอ้เขาเอากิ่งพันธุ์มาให้เยอะนะป้ากิ่งชายาอะไรก็มีคนเอามา
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้ง
คนมาให้แล้วเหรอ
บริจาคใช่
กันขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดินอุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยา62ยังจำฝังใจน้ำตารินไหลไทย
ที่เสาก็จะมีระดับน้ำแจ้งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเดินจริงๆโอ้โหสองคนเนาะ สองคนอย่างป้าเต็มสองคนบวกกันเลย
<laughs>
<chuckles>
ป้าเต็ม155
ก็ยังท่วมอยู่ค่ะแต่ลุยไปก็น่าจะประมาณเข่าแล้วป่ะคะเอวยังเอวอยู่เหรอคะยังเอวอยู่
เอว ตอนนี้เอว บ้านติ๊กเอวมาเช้าเห็นติ๊กลุยออกมาเอว
โอ้ค่ะ ยังท่วมสูงอยู่นะคะแต่ก็ขัดบ้านชั้นบนได้แล้วแล้วก็ ขัดผนังบ้านชั้นล่างได้แล้วค่ะ ป้าเต็มบอกแพ้สงคราม
เราแพ้สงครามไม่ใช่แพ้สงคราม ไอ้ของโควิดนะแพ้สงครามของ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
<chuckles> แพ้ธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติบอกว่า โอ้โหก็ป้าก็คุยกับแม่มูลนะโอ้โหแม่ปี62แม่ขึ้นมากระได2ขั้นปีนี้แม่ขึ้นมานอนบนเตียงเลยล่ะเนี่ยแล้วลูกจะนอนที่ไหน
<laughs>
คุยไปก็
แต่เราก็อยู่เหนือธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนะคะแล้วก็ปลูกใหม่
อ๋อ ยิ่งมีมรสุมมายิ่งธรรมชาติเล่นงาน
ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี
พวกเราก็ยิ่ง ขมีขมันช่วยกัน
เป็นชาวบ้านลาดอีกคนนึงนะคะ ที่เช้านี้ไปทำอะไรมาคะคุณวัน
<laughs> เจริญธรรมค่ะ
<laughs>
ไปขัดบ้านมาค่ะ
ใช่ ตอนเช้านะคะ ชาวบ้านลาดก็จะไปขัดบ้านกันนะคะ ตอนบ่ายค่ะ ค่อยได้เห็นชาวบ้านลาดได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ
ชาวบ้านราชตอนนี้เขาอนุญาตให้ขัดบ้าน
ช่วงเช้าก็ได้ขัดบ้านกันนะคะ เพราะว่า
ใช่ให้น้ำมันจะไม่ทัน มันต้องรีบทำ
แม่มูลจะโบกมือแล้ว
น้ำลงเร็วมาก
น้ำมันลงเร็วมากนะคะ
ใช่ค่ะต้องรีบทำไม่งั้นไม่มีน้ำทำ
ทำให้ต้องรีบ
ใช่แล้วเราใช้น้ำท่อนี่
ต้องรีบ
โอ้อย่างนี้ต้องขอบคุณจิตอาสามาเนาะคุณวันเนาะ
รับรองเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ให้เขาทำงาน ส่วนกลางเราก็ไปทำบ้าน พอเข้าไปเราก็ได้ทำส่วนกลาง <laughs>
ค่ะ ต้องขอบคุณจิตอาสาทุกบวรทุกคนนะคะ ที่มาช่วยที่บ้านราชค่ะ เพราะว่าไม่ได้ท่านนะคะ ชาวบ้านราชเองที่ต้องดูแลบ้านส่วนกลาง แล้วก็ดูแลบ้านที่อาศัยอยู่ ก็จะไม่มีเวลามาขัดบ้านของตัวเอง ซึ่งถ้าปล่อยให้น้ำลงที่บ้านก็จะขัดกันยากเช่นกันค่ะ ขอบคุณจิตอาสาทุกคนนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสว
จากบริเวณแยกถนนตรงแก่งนะคะ หรือว่าถนนที่มี ความยาวอยู่ระหว่างสวนทำกิน กับน้ำตกหินน้ำไหลค่ะ ระดับน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังอยู่ที่บริเวณต้นถนนค่ะ แล้วก็น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะ จนสุดถนนก็ยังท่วมอยู่ค่ะ
น้ำใจสว่างไสวในอุบล
ดิฉันประทับใจต้นโพ อินเดียต้นนี้มากเลยนะคะ ช่วงน้ำท่วมเนี่ย ต้นโพนี้ก็จมน้ำเช่นกันนะคะ แต่ว่าไม่ตายค่ะ ตอนนี้ผลิใบออกมาสวยงามมากเลยนะคะ
ขอบคุณสวรรค์
ใบออกเป็นสีชมพูแดงทั้งต้นเลยค่ะ
น้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล
สิ่งที่เห็นมานี้นะคะ ต้นโพที่อยู่บริเวณ หน้าภูเฮาค่ะ หรือว่าหน้าอาคารบวร สวยงามมากเลยค่ะ อีกไม่กี่ปีนะคะ ต้นโพต้นนี้ก็จะถือว่าเป็นร่มเงา แล้วก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของราชธานีอโศกก็เป็นไปได้ค่ะ ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กับ ตอนนี้นักเรียนสมาสิกขานะคะ ก็ ทยอยกลับมากันแล้วค่ะ กองทัพเจริญธรรมครับ รวมถึงศิษย์เก่าด้วยนะคะเจริญธรรมค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโรงงานมาแล้วเลอะเทอะแต่ยังยิ้มได้ค่ะ เรียกว่ากองทัพนะคะ กองทัพมนุษย์สีน้ำเงินค่ะ หรือว่ากองทัพของนักเรียนสัมมาสิกขานะคะ น้ำมนต์ไปไหนมาคะ น้ำมนต์ไปทำอะไรมาคะ ที่ไหนคะ ไปที่ไหนมาคะวันนี้ <laughs> มาแล้วนี่สัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ แล้วไปไหนมากันครับผม ไปไหนมากันครับเช้านี้ เจริญธรรมครับ เจริญธรรมค่ะ เจริญธรรมค่ะเด็กๆ เจริญธรรมครับ ก็จะมีครุนะคะ จากสันติอโศกเจริญธรรมค่ะ พาเด็กๆกลับแล้วนะคะ เช้านี้พาเด็กไปไหนมาคะ
ทำอยู่ตรงเขาเรียกอะไรล่ะเนี่ยที่เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยค่ะตัดกลางข้างทางมหาวิทยาลัยแล้วก็พวกไม้แห้งๆอะค่ะ
หน้าวิทยาลัยอาชีวะ ตัดต้นไม้ อ๋อค่ะมาแล้วนะคะ กลับแล้ว
ทีมนี้
กองทัพ จากสมาสิกขา ตอนนี้ได้บูรณาการรวมกันนะคะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ค่ะมีพี่ดมนะคะ มีพี่ดมนะคะ พาน้องๆทำค่ะ
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่
น้องน้ำตาลนะคะ เห็นธงแช่น้ำอยู่ ก็ไม่ดูได้ค่ะ แบกเก็บไปอีก เปื้อนแน่เลยน้ำตาล <laughs> ส่วนเพื่อฟ้าดินนะคะ อยู่ที่ด้านหน้าก็ยังท่วมอยู่ค่ะอาแปเช้านี้เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
อันนี้เหรอคะ ก็คึกคักเลยค่ะสองกลุ่มไปร่วมกันทำตรงนี้ค่ะ เคลียร์พื้นที่ ต้นไม้ที่มันแห้งๆตายๆหรือว่าอะไรเนี่ยแถวๆเนี้ยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำฉีดถนนกวาดอะไรบางอย่างค่ะ เคลียร์พื้นที่ก็โอเคอยู่ค่ะ
เมื่อยไหมคะ
เออ
<laughs> หัวเราะเลย
ก็พอได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆอ่ะเขาแรงเยอะเขาก็จะใช้แรงอะไร
ค่ะ
เราก็ รอลากต้นไม้ที่เขาตัด เด็กเขาก็จะใช้มีดฟันมั่งเลื่อยยนต์มั่งอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่ลากแค่เดินแค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็จะเมื่อยขาหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะโมทนาค่ะแปลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้รวม
ทีมคุรุนะคะ ก็ จะคอย เขาเรียกว่าเก็บหางหรือเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ นี่ทีมครุแล้วก็ ทีมผู้ประสานงานนะคะเจริญธรรมค่ะในกองทัพ เป็นไงแหม่มเช้านี้ ยังยิ้มได้เหรอ
ยังยิ้มได้
<laughs>
แต่ป้ายังไม่ได้ขัด
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เครื่องจักรกลหนักรถแมคโครคันไหนที่พอใช้ได้ก็จะนำมาใช้นะคะเพราะว่ามีซากพืชแล้วก็ซากสิ่งปรักหักพังเยอะค่ะ ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงที่จะช่วยพวกเราได้ในขณะนี้ค่ะ ทีมพี่หลอดนะคะผู้ประสานงานพาเด็กๆไปสวนมาใช่ไหมคะ
ไปสวน น้องดาวสู่แสงพุธนะคะ ไปทำแปลงแล้วก็ใส่ดินปลูกค่ะ
ค่ะตอนนี้เด็กๆกลับมาแล้วนะคะเจริญธรรมค่ะ ได้ลุยน้ำนิดหน่อยค่ะนี่คือปริมาณน้ำหน้าบริเวณทางแยกหน้าโรงปุ๋ยนะคะ เจริญธรรมค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยยิ้มหวานๆหน่อย ก็เป็นสมาชิกขาราชธานีอโศกแล้วก็หลายที่เลยนะคะ ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้ เด็กๆยังยิ้มได้นะคะถึงเวลาพุงยิ้มกันแล้ว กลุ่มนี้จะไปที่สวนดาวของพี่ดาวนะคะสู่แสงพุธ
หนูนี่
หน้าโรงปุ๋ยค่ะ ได้ลุยน้ำ ได้ลุยน้ำกันนิดหน่อยค่ะ น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหมคะ น้ำเย็นไหมร้อนไหมวันนี้ เช้านี้ร้อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
เย็นเลยเนาะเดินลุยน้ำอีกต่างหาก <laughs> บริเวณแยกถนนหน้าโรงปุ๋ยนะคะ น้ำลดแล้วค่ะ แต่ว่าถนนเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเละค่ะเละตุ้มเป๊ะจริงๆนะคะ แล้วก็บริเวณทางแยกยังต้องลุยน้ำอีกนิดหน่อยค่ะ โอ้เห็นถังปูนนะคะ จมน้ำนานแล้วนะคะ บริเวณนี้ยังต้องลุยน้ำกันนิดหน่อยค่ะประมาณแค่ตะตุ่มนะคะ คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะแห้งทั้งหมดค่ะ สวนเพื่อฟ้าดินยังท่วมค่ะกสิกรรมตอนนี้ทำได้ที่สวนเดียวนะคะก็คือสวนน้องดาวสู่แสงพุธแล้วก็สิกมาศผาแก้วที่ดูแลกันอยู่หน้าโรงปุ๋ยค่ะ จากด้านหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชารามนะคะเช้านี้ก็ได้มีทีมนักเรียนสัมมาสิกขาร่วมกับญาติธรรมชาวชุมชนบ้างนะคะ ก็มาช่วยกันตัดต้นไม้ที่ตายนะคะ ต้นไม้แห้งที่ตายแล้ว หลังจากเขาจมน้ำมาเป็นเวลานาน คิดว่าเช้านี้ยังไม่เสร็จช่วงบ่ายก็ จะคงยังต้องต่อกิจกรรมนี้กันต่อนะคะนี่ค่ะ ซากต้นไม้ที่ตาย ก็ยังกองไว้ก่อนค่ะ ระดับน้ำ แห้งจนถึงประมาณ งานก่อสร้างสะพานโค้งรุ้งค่ะ ถ้าตรงไปนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นน้ำระยิบระยิบนะคะ น้ำยังท่วมอยู่ค่ะ สภาพบ้านเมืองของบ้านราชตอนนี้นะคะ ต้องเรียกว่าหลังน้ำลดเนี่ยเละ ตุ้มเป๊ะจริงๆค่ะ จะพาท่านผู้ชมลุยไปแล้วนะคะ ถ้าลึกมากๆนี่ฉันก็จะไม่ลุยไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณตะตุ่มนั่นค่ะ บริเวณสะพานโค้งรุ้งนะคะ ซึ่ง ต้องดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะต้องขัดกันใหม่เลยค่ะ ตรงนี้น้ำก็จะประมาณลึกขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ ยังคงประมาณแห้งอยู่ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่น้ำลึกค่ะ เด็กๆที่กลับมาจากเฮือนตลาดนะคะ ก็กำลัง ระดับน้ำที่หน้าเรือม่วงนะคะ หรือว่าเรือม่วงศิวะ ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งล้อจักรยานค่ะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ ซึ่งกลับมาจากเฮือนตลาด ก็กำลังเดินลุยมานะคะ ลุยกลับ ไปเฮือนตลาดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มาจากในตลาด
อ๋อค่ะ
ล้างใจให้กับ
เมื่อยไหมคะ <laughs> หากิน
นิดนึง
นิดนึงเนาะไหวไหมไหวไหม
ค่ะ
สู้ไหมสู้ไหมยกมือสู้ๆสิสู้ๆสู้ๆค่ะไหวอยู่นะคะ ลานแดนเพลินเชิญพักนะคะ หรือว่าคุ้มเรือหลากสี
อุบล
บริเวณส่วนนี้ก็ต้องรอบูรณะกันเยอะมากเลยนะคะ
คลีนนิ่ง
บริเวณนี้ซึ่งเป็นสวนสนุกของเด็กๆหลายคนเลยนะคะ ที่จะมานั่งพักผ่อนกัน ตอนนี้ก็ น้ำยังท่วมอยู่ค่ะ
คนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
ถ้าเครื่องจักรกลใหญ่นะคะ รถแบ็คโฮ รถตักอะไรต่างๆนะคะ ถ้าซ่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยค่ะ ช่วงเช้าก็จะพยายามให้เด็กๆลงงานโดยที่ยังไม่ได้เปียกกันมากนะคะ
Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
วันนี้มาเจอนะคะ ผู้ที่ขับเรือท่านหนึ่งค่ะ น้องเบียร์ค่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับเจริญธรรมครับผมชื่อสุแสงธรรมครับแก้วกฤษดา
ค่ะ วันนี้นะ 7 พฤศจิกายนนะคะ การเข้าออกภายในบ้านราชเนี่ย ควรจะทำอย่างไรคะ ในฐานะที่เราขับเรือรับส่งทั้งวันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ได้ใช้ได้สองเส้นทาง สะดวก จะมีเส้นทางแบบไปทางกุดละงุมเป็นใช้ถนนกับใช้เรือไปคำกลางครับหรือมีรถปีลาไปกุดละงุมก็ได้ใช้ถนนก็ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันลดพอได้ไปอยู่ครับ
รถเก๋งเข้าได้ยังคะ
รถเก๋งยังเข้าไม่ได้ครับต้องกระบะยกสูง
อ๋อกระบะยกสูงเท่านั้น แล้วการที่จะลงเรือต้องมากี่โมงกี่ยามคะ หรือว่าติดต่อยังไงดี
ก็จะ มีคิวที่นัดกันไว้ก็จะมีช่วงบ่าย ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงขาออกขาเข้าบ่ายสอง ขาออก ขาออกบ่ายสามขาเข้าบ่ายสี่ อะไรเงี้ยครับ
แล้วช่วงเช้ามีไหมคะ
ช่วงเช้ามีเริ่มแต่7 โมงครับ7 โมงเป็นต้นไปแต่ว่าจะไม่ fix เวลาเพราะว่า ถ้าเรือเต็มแล้วก็ออกเลยครับ ไม่ได้รอแหละแต่ก็ให้คนผู้โดยสารรอไปก่อนเพราะว่าเรือมีลำเดียวตอนนี้
อ๋อ แล้วจะติดต่อยังไงคะ
ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ครับหรือโพสต์ไปในไทยบ้านราชก็ได้
อ๋อ บอกได้ไหมคะ บอกท่านผู้ชมได้ไหม
เบอร์ก็เบอร์0909205975ครับ
เป็นเบอร์ของน้องเบียร์นะคะ
ครับแต่ว่าน่าจะอีกสักวันสองวันพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บแล้ว <laughs> เรือ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ก็ค่ะ ถ้าใครมาวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 7 8 9 ในช่วงงานเนาะ
ครับ
ในช่วงงานก็ยังคงได้ใช้บริการเรืออยู่แต่ถ้าหลังจากนั้นต้องมาดูอีกทีนะคะ
ครับ
ว่าเรายังใช้เรือกันอยู่หรือเปล่านะคะ
อ่า ครับ
ช่วงนี้น้องเบียร์จะต้องไปรับผู้โดยสารแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคนคลีนนิ่งผู้คนรักษามาคี
ตอนนี้ ผู้
จิตอาสารวมทำความดี
ขับเรือนะคะแล้วก็พาทุกคนเข้ามาทางเรือ ก็จะมีผู้เดียวนะคะ ก็คือน้องเบียร์เพราะว่า คนอื่นๆค่ะ ก็จะมาช่วยในเรื่องเครื่องจักรกลแล้วค่ะ ทำงานที่จะต้องหาสอข้างใน ขับรถแบ็คโฮบ้าง รถตักรถไถกันบ้างแล้วค่ะ
ให้กับ Big Cleaning ให้กับ
ท่าเรือก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหลังวิทยาลัยอาชีวะนะคะ
ใจ ที่อยากยืนเมื่อดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
เป็นเรือจากทีม โรงสีนะคะ อาสุจินจากโรงสีค่ะ ยังสบายดีอยู่นะคะ เราอยู่บ้านลาดแต่เราไม่เจอกันเลย <laughs> น้ำมันขวางกั้น ยังสู้ๆ
บ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำ
มายืนเทียบระดับน้ำที่ป้ายหินราชธานีอโศกนะคะดิฉันสูง 170 เซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ระดับน้ำโอ้ สูงเกินนะคะ น่าจะเกือบ 2 เมตรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดิฉันได้แค่นี้เอง น้ำบริเวณนี้น่าจะเกือบ 2 เมตรได้ค่ะ มาเอาใจช่วยกันนะคะ บ่ายนี้ก็จะมีการขัดเนี่ยค่ะ ขัดป้ายหินราชธานีอโศกกันค่ะ
ก็ข้างแบกไม่ไหวเนาะ แบกไหวไหม
เอามันมีน้ำตั้งแล้วก็เอาไปตั้งแบกมันจะหนัก
อ๋อแค่ดูดน้ำอ่ะ
น้องดาวสู่แสงพุธกับคุณป่าไฟพรค่ะ
ไม่ใช่เอาใส่ในนี้ใช่ไหม
ครับเอาไว้ว่างไว้แถวนี้ก่อนก็ได้
ได้เดี๋ยวเอาไปขาย
พายเรือมา
โอ้ยอย่าทิ้ง <laughs> เดี๋ยวเขาเก็บ เดี๋ยวเขาหาซอเก็บดิ
ไม่เป็นไรนี่พ่อเอาไปได้
เดี๋ยวเขา พอเดี๋ยวเขานึกว่าของลืมทิ้งเขาก็จะเอาไปไหนอีกเด้ตอนนี้อย่าวางทิ้ง <laughs> ใช่
มาผู้ใหญ่
เพราะว่าเดี๋ยวเขารถมาเขาก็ขึ้นปุ๊บเลยว่าใครมาวางทิ้ง
แม่นึกว่าของลอยน้ำอีก
<laughs> ใช่แล้วหาไม่เจออีก น้องดาวเขายังไม่ได้มาต่อปั๊มใช่ไหม
ต่อเรียบร้อยแต่อันนี้ก็คือปรับเครื่องซ่อม
อ๋อ ซ่อมมาใช่
ซ้อมเผื่อเอามาพ่นจุลินทรีย์ค่ะพี่เพราะมันเล็กดีมันไม่ใหญ่
โอ้ อืม
มันไม่ค่อยเปลืองน้ำมัน
รอลุ้นรอลุ้น <laughs>
พลังน้ำใจ จะหยัดยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
สำหรับระดับน้ำของเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ก็ลดลงอย่างเรื่อยๆนะคะ ประมาณวันละ 10 กว่าเซนติเมตร แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือความมีน้ำใจ เราได้เห็นรอยยิ้มจากชาวชุมชน จากญาติธรรม จากนักเรียนสัมมาสิกขา ที่ไปลงแรงช่วยกันพลิกฟื้นแผ่นดินพุทธแห่งนี้ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม เราเห็นความยินดีความเบิกบาน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ก็คือพลังของนักปฏิบัติธรรมที่มาช่วยกันร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อที่จะสร้างแผ่นดินพุทธแห่งนี้ให้กลับคืนมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิมค่ะ
พ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคน คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี